สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาทำแกงจืดหมูสับตำลึงค่ะตำลึงไก่ เริ่มแรกก็สับหมูนะคะ แล้วก็หมักเครื่องปรุงไว้ค่ะ นี่หมูหมักนะคะ น้ำเดือดค่ะ เราก็ใส่หมูที่หมักไว้เลย ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วพอรอค่ะ รอให้หมูมันสุก พอหมูสุกเนี่ย เราก็ค่อยใส่ตำลึงนะคะ ตำลึงก็เตรียมไว้แล้วค่ะ มีผักชีไข่ต้ม แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองด้วยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ อ่า ใส่ตำลึงเลยค่ะ ใส่ไข่ แล้วก็น้ำกระเทียมเจียวด้วยนะคะ หอมน้ำมะนาวค่ะ สุกแล้วนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ วันนี้ทานข้าวสังหยดค่ะ อร่อย